สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัว Samsung Galaxy S5 นะครับ ตัว 4 คอนะครับ ตัวนี้เป็น CPU 4 คอนะครับผม โอเคครับผมเรามาดูกันก่อนในกล่องอุปกรณ์ก็จะมีแบต 1 ก้อนนะครับผมแบต 1 ก้อนแล้วก็จะมีหัวชาร์จนะครับผม หัวชาร์จมีสายชาร์จ แล้วก็มีตัว หูฟังครับผม อย่างตามนี้เลยนะครับผม เรามาดูเครื่องกันนะครับผม นี่ครับผมจอใช้ได้อยู่ครับผม แล้วก็มีระบบ Air Gesture ครับผมสามารถ นี่ครับ โบกได้ใช้มือโบกได้โดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจอนะครับอันนี้ เซนเซอร์อยู่ตรงนี้ครับผม โอเค เรามาดูสเปคเครื่องกันนะครับผม สเปคเครื่องเราใช้โปรแกรมนี้นะครับผม ครับสเปคเครื่องตัวนี้ จะอยู่ที่ นะครับ CPU เป็น 4 คอนะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณ 2.5 เลยนะครับผม ครับผมแล้วก็ มี แรมตัวนี้จะแบบ1เกือบ2กิกนะครับเนี่ยแรมครับผม โอเคครับ Android เวอร์ชัน 4.4.2 กล้องหลังจะอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านครับผมกล้องหน้าจะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้าน เนี่ยครับลองเล่นดูจอไวนี่ลื่นมากเลยครับผมลอง สไลด์ให้ดู ครับผมเดี๋ยวลองเข้า YouTube ลองเข้า YouTube ดูนะครับผม นี่โอเคเลยครับ โอเคนะครับตัวนี้ไม่ช้าเลย เครื่องเร็วมากเดี๋ยวลองเข้า Play Store ดู เผื่อว่าจะโหลดโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เข้ามาโหลดที่นี้ได้ ครับผม เดี๋ยวผมลองโหลด เกมนี้แล้วกันครับ Subway โอเค ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ ระหว่างที่กำลังโหลดเรามาดู เนี่ยครับผม เครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นรูที่ชาร์จนะครับผม ที่ชาร์จปิดฝาได้ งานเหมือนเลยนะครับตัวนี้ โอเค เกมน่าจะ ติดตั้งเสร็จแล้วครับ ตรงนี้คือหน้าเมนู มีระบบ เก็บแบตเตอรี่ด้วย เมื่อใกล้หมดแบตใกล้หมดนะครับ สามารถประหยัดแบตเตอรี่ได้ที่โหมดนี้ โอเค โหลดเสร็จแล้วเราลอง เข้ามาเล่น <coughs> ตัวนี้นะครับ โหลดแป๊บเดียวเสร็จละ นี่นะครับ แทบไม่กระตุกเลยนะครับ โอเค ตัวนี้มีทั้งสีดำและสีขาวนะครับผม ยังไง ลองสั่งซื้อสั่งไปลองใช้กันได้นะครับผม ตัวนี้ ราคาไม่แพงครับผม ลองดูแล้วจะติดใจครับผม โอเคผมจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม